สวัสดีครับเรามาดูข้อที่ ยี่สิบสี่ ต่อนะครับ จากโจทย์เขาบอกว่ามวล สอง เอ็ม และ M โยงกันด้วยเชือกเบาวางบนพื้นเอียงทำมุมทีต้ากับแนวระดับนะครับ ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ของมวล สอง เอ็ม และ M กับพื้นเอียง มีค่าเป็นมิวเท่าและ สอง มิวตามลำดับ ขณะที่มวลทั้งสองเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งเท่ากัน แรงดึงในเส้นเชือกมีขนาดเท่าใดครับให้ G คือความเร่งโน้มถ่วง นี้ให้เราตอบในเทอมของมิว เอ็ม จี แล้วก็ทีต้านะครับจริงแล้วนะครับแรงดึงเชือกมันเป็นแรงที่ดึงทั้งสองก้อนไว้ด้วยกันนะครับเพราะถ้าเราพิจารณาที่มวล m เล็กนะครับแรงดึงเชือกจะมีทิศลงเพราะแรงดึงเชือกจะมีทิศออกจากวัตถุที่เราพิจารณาเสมอ ถ้าเรามองที่มวล สอง เอ็ม นะครับแรงดึงเชือกจะมีทิศขึ้นนะครับแบบนี้ เพราะในการพิจารณานะครับหาแรง T เราจะหาจากก้อนไหนก็ได้นะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับถ้าเรามาพิจารณา ที่มวล m นะครับ เนื่องจากวัตถุเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะตั้งสมการได้นะครับว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับในกรณีนี้นะครับครูจะพิจารณาตามแนวพื้นเอียงนะครับ โดยที่จะให้ทิศลงนะครับหรือทิศตามความเร่งเนี่ยเป็นบวก เพราะถ้าเรามาพิจารณาแรงที่กระทำต่อไอ้เจ้ามวล m นะครับหนึ่งเลยก็จะมีแรง อ่ะ เอ็ม จี นะครับ สองก็คือเนื่องจากพื้นเอียงทำมุมทีต้านะครับเพราะฉะนั้นแรงที่กดลงมาฝั่งนี้นะครับ อ่ะก็จะเป็น เอ็ม จี cos ทีต้านะครับซึ่งเกิดจากการ แตกแรง เอ็ม จี นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้จะไม่ได้ แตกให้ดูแล้วนะครับเนื่องจาก ก่อนหน้านี้นะครับนักเรียนลองย้อนเปิดกันไปดูว่า ในการแตกแรงในกรณีที่วัตถุอยู่บนพื้นเอียงแตกยังไงนะครับก็แตกมาฝั่งนี้นะครับ แตกนี้มุมมาตั้งฉากกับคอสมาฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี sin ทีต้านะครับแล้วจะมีแรงแนวฉากขึ้น เป็นแรงที่พื้นกระทำต่อไอ้เจ้ามวล m นะครับอันนี้เป็น n ผมตั้งชื่อนะครับเป็น เอ็น หนึ่ง แล้วกันนะครับ แล้วก็มีแรงเสียดทานนะครับซึ่งอยู่ในทิศตรงข้ามกับทิศการถลายก็จะอยู่ในทิศขึ้นเขียนเป็น เอฟ หนึ่ง แบบนี้นะครับ เมื่อนำมาพิจารณานะครับแรงลงนะครับตามทิศที่เรากำหนดเป็นบวกก็จะมีอยู่สองแรงนะครับคือแรง T บวกกับ เอ็ม จี sin ทีต้านะครับแรงขึ้น ก็จะมีอยู่ หนึ่งแรงนะครับก็คือแรง เอฟ หนึ่ง แล้วก็จับเท่ากับ เอ็ม เอ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ต้องแตกนะครับไอ้เจ้า เอฟ หนึ่ง ตรงนี้ออกมานะครับ ก็เป็น T บวก mg sin theta อ่ะนักเรียนลองคิดดูนะครับ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้คือแรงเสียดทานจลน์นะครับ ก็เท่ากับ มิวนะครับมิว เอ็น หนึ่ง โอเคไหมครับ เอฟ หนึ่ง เท่ากับมิว เอ็น หนึ่ง แต่ว่า เอ็น หนึ่ง ในกรณีนี้มันเท่ากับ mg cos theta ฉะนั้นครูจะแทน ลงไปเลยว่าเป็นลบมิว ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นมวล m ไม่มวล m จะเป็นสองมิวนะครับ มวล m ตัวนี้จะเป็นสองมิว สองมิว mg cos theta นะครับ นี่ก็คือแรงเสียดทาน เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จับเท่ากับ เอ็ม เอ เป้าหมายเราต้องการหาแรง T นะครับ แต่เรายังติด A ซึ่งยังไม่ทราบนะครับ เพราะโจทย์เขาไม่ได้ให้เราติด A แบบนี้นะครับ A เป็นตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นมาเอง ฉะนั้นเราจะต้องตัดทิ้งนะครับ มันควรจะตั้งสมการนี้มาเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ อีกหนึ่งสมการนะครับ กูจะไปหาจาก มวล สอง เอ็ม นะครับ ตอนนี้เราต้องกำจัด A ออกไปนะครับ ให้มันเหลือภายในเทอมมิว mg แล้วก็ theta เท่านั้นนะ ถ้าคิดที่มวล สอง เอ็ม เราก็จะตั้งสมการได้นะครับว่า ซิกมา F เท่ากับ สอง เอ็ม เอ นะครับ แรงรับที่แรงรับแรงรับนะครับที่กระทำต่อ สอง เอ็ม มีแรงอะไรบ้างไปดูนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ถ้าดูตัวนี้ก็คือ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอ็ม จี sin theta นะครับ สอง เอ็ม จี sin theta มาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น สอง เอ็ม จี cos theta นะครับ ขึ้นไปตรงนี้คุณตั้งชื่อว่า เอ็น สอง นะครับ แล้วก็มีแรงเสียดทาน เอฟ สอง ตามนี้ โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะครับครูจะยึดตามทิศลงให้เป็นบวกนะครับ นั่นหมายความว่าครูจะต้องเอา แรงนะครับ สอง สอง เอ็ม จี sin theta ตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยแรง T แล้วก็ลบด้วย เอฟ สอง ก็จะเท่ากับ สอง เอ็ม เอ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำการแทน เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง ก็คือแรงเสียดทานนะ เอฟ สอง ก็เท่ากับ มิว สอง เอ็น สอง นะครับ มิว สอง ในที่นี้ ตามที่เขาให้มาก็คือสองอ่าก็คือมิวนะครับ เอ็น สอง ในที่นี้ก็เท่ากับ สอง เอ็ม จี cos theta นะครับ ก็เป็น สอง เอ็ม จี sin theta ลบ t เอ่อลบ สอง เอ็ม จี เดี๋ยวนะ mu n นะครับ mu n n เท่ากับ สอง เอ็ม จี cos theta จะมันเท่ากับ สอง เอ็ม เอ นะครับ อ่ะได้แบบนี้นะครับเราก็ตั้งตัวนี้เป็นสมการที่สองนะครับ ตั้งเป็นสมการที่สอง อืม ฝั่งนี้นะครับมันเป็น สอง เอ็ม เอ นะครับ สมการที่สองเป็น สอง เอ็ม เอ สมการที่หนึ่งเป็น เอ็ม เอ ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องการกำจัด เอ็ม เอ นะครับเราอาจจะต้องแทน ไม่ใช่แทนสิ จำเป็นต้องคูณสองเข้าไปทั้งสมการในสมการที่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้เป็น สอง เอ็ม เอ ออกมานั่นเองเพราะเมื่อคูณสองเข้าไปนะครับเมื่อเราคูณสองเข้าไป มันก็จะเป็น สอง ที บวก สอง เอ็ม จี sin theta นะครับลบ สี่ มิว เอ็ม จี cos theta เท่ากับ สอง เอ็ม เอ อ่ะครูตั้งชื่อตัวนี้ว่าสมการที่สามแล้วกันนะครับ สมการที่สามมันต่อจากสมการที่หนึ่งนะ เสร็จแล้วนะครับ ครูเอาสมการที่สามนะครับเอาสมการที่สาม ลบสมการที่สองนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนยาวๆไว้ก่อนนะครับเพื่อจะให้ดูการตัดนิดนึง ฝั่งซ้ายนะครับของสมการที่สามก็คือ สอง ที บวก สอง เอ็ม จี sin theta ลบ สี่ มิว เอ็ม จี cos theta เท่ากับ ไม่ใช่สิ อันนี้คือฝั่งซ้าย ของสมการที่สามนะครับ แล้วก็ลบ สมการที่สองนะครับอันนี้ก็ลบออกไปก็คือ อ่าเดี๋ยวครูจะ สลับเครื่องหมายตรงนี้แล้วกันนะครับจริงๆในส่วนนี้เป็นแค่คณิตศาสตร์นะนะครับนักเรียนอาจจะลองทดเลขเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวครูจะ เอาเครื่องหมายลบตัวนี้แทนเข้าไปในวงเล็บเลยนะครับคูณเข้าไปในวงเล็บเลย เมื่อคูณเข้าไปนะครับสุดท้ายมันจะได้เป็นลบสอง เอ็ม จี sin theta แล้วก็ คือสลับเครื่องหมายกันนะครับ ก็เป็นจากลบ t ก็เป็นบวก t บวก สอง เอ็ม จี เดี๋ยวนะบวกสอง มิว เอ็ม จี cos theta ค่อนข้างที่จะยาวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จับมันเท่ากับ ศูนย์นะครับ ฝั่งขวา เนื่องจากเราจับลบกันเนาะ สอง เอ็ม เอ กับ สอง เอ็ม เอ เคลียร์ cancel กันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาไล่ดูสมการนี้ครับ ค่อนข้างจะลายตานิดนึงนะ อ่ะมีตัวไหนที่ ตัดกันได้บ้างครับเนี่ยอ่ามีตัวนี้แล้วนะครับ สอง เอ็ม จี sin สอง เอ็ม จี sin cancel กันไปนะครับ เสร็จแล้วเรายุบ t กับ สอง ที นะ เป็น สาม ที เป็น สาม ที นะครับ เหลือก้อนนี้กับก้อนนี้แล้ว ต่อไป ก้อนนี้กับก้อนนี้ จับลบกันนะครับมันก็จะ จับบวกกันนะก้อนนี้ก้อนนี้ก็จะได้ลบนะครับได้ลบ สอง มิว เอ็ม จี cos theta อ่ะเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้ t นะเท่ากับ สอง มิว เอ็ม จี cos theta ส่วนด้วย สามนะครับ สอง มิว เอ็ม จี cos theta ส่วนด้วยสาม นักเรียนลอง ค่อยๆไล่ดูนะครับอาจจะยาวนิดหนึ่ง